สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค จัดงานเลี้ยงสานสัมพันธ์คณะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคม พร้อมอวยพรวันเกิดนายกผู้ก่อตั้งของสมาคม เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ร้านอาหารบ้านยินดี ถนนศรีนครินทร์ ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการ สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค โดยมีพลเอกบุญเกิดวาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคม พร้อมด้วยนายจัตุรงค์เสริมสุข อดีตสมาชิกวุฒิสภาที่ปรึกษาด้านกฎหมายสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค นายโอฬารกิจเลิศไพโรจน์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงที่ปรึกษาสมาคม นายประยุทธ์ดำรงสุทธิพงศ์ผู้บริหารเอเชียสากลอพาร์ตเมนต์ นายสมศักดิ์ยศพยุงศักดิ์กรรมการบริหารบริษัทที ดับเบิลยู ไอ จำกัด ดร.สังวาล เกตงาม นายกผู้ก่อตั้งสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค นายธีรพัฒน์ ฐานิชนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค นายวิบูลย์จิตประสบเนตรเลขาธิการสมาคมและคณะกรรมการบริหารสมาคมร่วมรับประทานอาหารและพูดคุยปรึกษาและขอคำชี้แนะ ในการจัดกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์และด้านต่างๆของสมาคม โดยในวันนี้คณะได้ถือโอกาสร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังให้กับท่านดร.สังวาล เกตงาม ผู้ก่อตั้งสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีคุณทัศนีสิริโสภานนท์ผู้บริหารร้านอาหารบ้านยินดีพร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมอวยพร บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น ด้านดร.สังวาล นายกผู้ก่อตั้งสมาคมนักข่าวส่วนภูมิภาค กล่าวแสดงความขอบคุณกับคณะกรรมการบริหารสมาคม และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกท่านที่ได้ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิด ตนในฐานะนายกผู้ก่อตั้งสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ได้เห็นสมาชิกและสมาคมเป็นเหมือนครอบครัว อยากเห็นความเจริญเติบโตของสมาคม ให้เป็นไปตามดังหวัง และขอฝากงานกับนายกสมาคมคนใหม่ และคณะกรรมการบริหาร พร้อมทั้งคณะที่ปรึกษาร่วมนำพาสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ให้เจริญเติบโตสร้างประโยชน์แก่สังคมสืบต่อไป ภาพ ข่าวรุ่งธรรม
ดาฟ้าดินและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้ง หลวงพ่อโตแห่งวัดบางพลีนะครับ แล้วก็เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการนะครับ จะประทานพร ให้กับดรให้มีสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ แล้วก็ธุรกิจ ของท่านก็ขอให้เจริญงอกงามครับขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวนะครับ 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 เดี๋ยวนะครับ
ขอบคุณค่ะ มองกล้องนับหนึ่งสอง
น้องเอา
ท่านพลเอกบุญเกิดวาดวารีผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรัก และท่านสวจตุรงค์เสริมสุขและท่านโอรานและ พี่ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านประยุทธ์และท่าน สมศักดิ์ยศพยุงศักดิ์นะครับ
น้อง ต้องเรียกน้องอย่างน้องน้อง
แล้วก็
ทางนี้ต้องน้องอย่างเดียว
แล้วก็น้องนักข่าว
น้องน้อง
ในฐานะที่ผมก็เป็นนายกมาเจ็ดปี ก็ ทุ่มเทในสิ่งที่ผมทำให้ดีที่สุด อาจจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถือว่าครั้งหนึ่งที่เกิดมา ได้ชดใช้ ผืนแผ่นดิน ที่เราเกิดที่เราอยู่ ตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทนสังคมถือว่าผมมีความสุข ในวันนี้ยิ่งสุขมากขึ้น มีผู้ใหญ่ให้เกียรติน้องๆให้เกียรตินะครับ ไม่มีวันไหนที่มีความสุขเท่ากับวันนี้และจะขอจดจำวันนี้ไปชั่วชีวิตขอบคุณมากครับ